สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ อ่าขึ้นเขา อ่าขึ้นขึ้นอ่ามอแผงม้านะครับ ก็ มอแผงม้าไม่รู้ว่าเรียกเหมือนกันไหมนะครับ ก็ที่เลยเลยอ่าเขามวกเหล็กมานะครับ ขาขึ้นอีสานนะครับ ผมก็จะเป็นมอยาวๆนะครับ ก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมากลางดงนะครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกเหมือนกันไหมมอมอแผงม้าเหมือนกันไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มอนี้ผมทำคลิปหลายรอบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพามาชมกับรถอ่าพิกัด สี่สิบห้า ตันนะครับ หางเซมิดัมนะครับผมว่าขึ้นจะเป็นยังไงกับกำลังเครื่อง สามสี่สี่ นะครับ HINO สามสี่สี่ ว่ามันจะ ถอนต่อไหมนะครับ มันจะไปได้ไหมไปรอดไหมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ ถึงหน้าโรงพยาบาลมวกเหล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามส่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์แปดนะครับ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็ มาดูกันว่าสามสี่สี่มันจะ เป็นยังไงนะครับ โอ้ หลุมเยอะจัง ครับ ตอนนี้ผมส่งอยู่นะครับ แต่ รถมันเหมือน อ่าแรงมันไม่ค่อย กระฉูดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รอบตกลงมาแล้วครับ เกียร์แปดรอบตกลงมาเหลือพันสองแล้วนะครับ ผมก็จะได้ไล่เกียร์ลงแล้วนะครับ เกียร์เจ็ดนะครับ ไล่ลงแล้วนะครับ อันนี้รอบเริ่มตกแล้วเหลือพันสามนะครับพันสองตามลำดับ อ่าเกียร์หกนะครับ ลงเกียร์ห้านะครับ ตอนนี้ห้าแล้วนะ เหมือนจะไม่ไหวนะครับ มันจะไม่ไหว ต้องเข้าซ้ายแล้วครับ เข้าซ้ายครับ ตอนนี้รอบตกแล้ว ทีนี้ผมจะลัดเลยนะครับ ผมจะลัดสามเลยนะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มกำลังรถเริ่มจะตก เริ่มจะถอยแล้วนะครับ ถามว่าลัดได้ไหมลัดได้ครับ นี่ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม คำนวณให้มันพอดีนะครับ แล้วรอบมันจะไม่ดีดขึ้นสูงนะครับ ถ้าเราคำนวณเกียร์กับรอบพอดีนะครับ นะครับ มันจะมัวๆหน่อยนะ เพราะว่ากระจกมีแต่ อ่า ฝุ่นหินนะครับ นี่คือ น้ำหนักนะครับ รวมรถ สี่สิบห้า ตันนะครับ เฉพาะเนื้อก็ประมาณ ยี่สิบแปด ตันกว่าๆนะครับ ก็เป็นหาง semi สองเพลานะครับผม เป็นหาง semi dump สองเพลา นะครับ ตอนนี้เราดันรอบก็จะสูงนิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้รอบนะครับ อย่าให้มันหนีไปจากเขียวๆนี่เยอะนะครับผม ก็ผมก็เคยทำคลิปหลายรอบแล้วนะครับสำหรับอ่า มอนี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คือ อ่าพิกัดน้ำหนักรถมันต่างจาก จากอ่ารอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมขับแต่ อ่าเทรลเลอร์พื้นเรียบนะครับ พิกัดก็คือ ห้าสิบตันห้าร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมขับ semi นะครับ หาง semi dump พิกัดแค่ สี่สิบห้า ตันนะครับ ตอนนี้เกียร์สามตกลงมาเหลือพันสองแล้วนะครับ รอบ ก็คงต้องไปกันสองต่อนะครับ ไปกันเกียร์สองนะฮะ อึ๊บน่ะเปลี่ยนสองแล้วนะครับ ก็สังเกตดูว่ารอบไม่โดดนะครับ เราพยายามประคองเลี้ยงยังไงก็ได้อย่าให้รอบมันโดดเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะฮีท ก็ เที่ยวก่อนที่ผมมานะครับมาตอนกลางคืน มาเจออ่า มาเจอรถ อ่าโกลตอนนะครับ ติดข้างประตูไว้สี่ร้อยนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องสี่ร้อยซีซี นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าแกแต่งตัวมาไม่ดีหรือยังไงนะ นะครับอยู่ดีๆก็ถอนตอนะครับถอนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม ผมเห็นแกดิ้นอยู่ตั้งนานกว่าจะขึ้นได้นะครับสับพงกตั้งนาน นะครับ เดี๋ยวมาขยายความเรื่องถอนตอหน่อยนะครับเผื่อน้องๆรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆไม่เข้าใจคำว่าถอนตอนะครับผม การที่ถอนตอก็คือ นะครับเป็นภาษาที่รถบรรทุกใช้กันนะครับความหมายของมันก็คือก็ขึ้นขึ้นมอหรือขึ้นเขาหรือขึ้นเนินไม่ไหวนั่นแหละครับ อ่าซึ่งทำให้หยุดกลางเนินกลางมอนะครับผมแล้วอ่าเข้าเกียร์ทำให้รถไปต่อเนี่ยนะครับทีเนี้ยรถมันจะสับนะครับสับสับอย่างแรงเลยนะ นะครับผม เนี่ยมันมันเลยกลายเป็นคำว่าที่มาของคำว่าถอนตอนะครับผม คือเหมือนกับว่า อ่ารถมันหยุดอยู่กับที่แล้วเราเราเร่ง เราออกตัวให้มันขยับได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ความหมายก็คือว่าพูดง่ายๆเลยว่ารถรถที่ดันมอแล้ว ขึ้นอ่าไม่รอดนะครับต้องจอดกลางมอนะครับผม นั่นแหละเขาเรียกว่ารถอ่าอาการรถจะถอนตอนะครับ บางทีมันก็ ไอ้คำว่าถอนตอเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับนะครับบางทีมันขึ้นอยู่กับ อ่าขนาดเครื่องยนต์นะครับมันเล็กไปมันก็ นะฮะ มันก็ขึ้นยากขึ้นลำบากนะครับผม ถ้ารถเครื่องใหญ่ๆนะครับกำลังใหญ่ๆกำลังดีๆมันก็สามารถขึ้นได้สบายนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็ใกล้จะพ้นแล้วนะครับ ก็เลี้ยงรอบอยู่ประมาณนี้ตลอดนะครับ กับอ่าเกียร์สองนะครับยังอยู่เกียร์สองอยู่ ไปเรื่อยครับ มาถึงประมาณช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่ อ่าเหมือนกับว่ามันมันเป็นโหนก <laughs> นะครับ ก็ ส่วนมากรถมันก็จะจะหมดกันประมาณช่วงนี้แหละนะครับจะหมดกำลังกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับไล่เกียร์เชนเกียร์ลงถ้ารถเรากำลังอ่าจะหมดกำลังนะครับจะหมดแรง ไล่เกียร์เชนเกียร์ลงยังไงก็ได้อย่าให้ล้อหยุดหมุนนะครับถ้าล้อไม่หยุดหมุนนะครับมันก็จะไม่เกิดคำว่าถอนตอนะครับผมแต่เมื่อใดถ้าล้อหยุดหมุนกลางมอกลางเนินนะครับนั่นแหละนะครับมันก็ต้องใช้คำว่าถอนตอเนาะ นะครับผม เลี้ยงให้ล้อมันหมุนไปต่อไปให้ได้นะครับ รถมันจะได้มีกำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เก่าๆความรู้เดิมๆนะครับ ที่มาทำคลิปบอกทำคลิปสอนกันนะครับ ไม่ใช่สอนสิอ่าทำคลิปอ่า ให้ชมกันนะครับ ก็เผื่อน้องหรือพี่ท่านใดเพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งเข้ามาชมไม่ได้เลื่อนดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็สามารถชมอ่า คลิปนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวก็พ้นมอแล้วนะครับ นิดเดียว นะครับข้างหน้า ครับก็ ขึ้นเช้าๆนะครับ ความลงความร้อนก็จะไม่ค่อยมีหรอกนะครับ เพราะอากาศมันยังยังยังเย็นอยู่ นะครับ แล้วอีกอย่างผมเพิ่งออกมาจาก อ่า ที พี ไอ นะครับ รถมันก็ยังไม่ได้ร้อนมากนะครับ ปัญหาความร้อนก็เลยตอนนี้ก็เลยคงที่นะครับ คือไม่ใช่คงที่เดี๋ยวต่ำกว่าปกติด้วยนะครับ เพิ่งจะมากระดิกเอาตอนที่ดันดันอ่ามาสักพักนี่เองนะครับ ตอนนี้จะพ้นมอแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ เหลือสันเดียว นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่องรังสรรค์ออนทัวร์นะครับ ก็ท่านสบายใจได้เลยตอนนี้ไม่มีโฆษณานะครับ ไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องอ่าขอพินขออะไรนี่แหละครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับอย่าถามผมเลยว่าทำ YouTube แล้วได้เงินไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มทำมาไม่เคยได้จับเงินสักบาทเลยนะครับ ตอนนี้ก็พ้นแล้วนะครับ รถเริ่มมาขยื่นตัวออกได้แรงกว่าเดิมแล้วนะครับ อ้าว นี่มันรถพี่น้องกัน ทีมงานเสียนุเสียตั้มนี่ เบอร์ไหนเนี่ย อ่าไปแล้ว เอ้ามีสติกเกอร์รังสรรค์ออนทัวร์ด้วย รถใครเอ่ย <laughs> มีสติกเกอร์รังสรรค์ออนทัวร์ด้วยนะครับ รถเสียตั้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับผม น่าจะเป็นรถอ่า เสียตั้มนะครับ เสียตั้มพี่น้องกันนะครับ ที่อ่าขับอยู่กับเสียนุนะครับ เสียนุก็ได้ข่าวว่า อ่า ต้องโบยบินนะครับ เปลี่ยนรังใหม่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ หลายคนต่างมี อ่าเหตุผลเนาะ นะครับ จะไปไหนมาไหนนะครับ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผม น้องอนาคตยังอีกไกลนะครับ อาจจะ อ่าเป็นเป็นก้าวที่ดีนะครับ ที่ได้ก้าวออกไปก็ได้นะครับ อย่า ยึดติดอะไรมากนะครับผม ผมมามาเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบสามสิบที่แล้วนะครับ โดนด่ามาก็เยอะนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งตามดูตามทันไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่ทันหรอกเพราะรถอ่าที่ผมขับอยู่นะตอนเนี้ย จับเลนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มันเลยใช้ความเร็วไม่ได้ นะครับผม ก็คานได้แค่หกสิบนะครับผมเต็มที่แล้ว นะฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ